สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแอ๋วจะมาสอนวิชาดนตรี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบดนตรี การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบดนตรีจะช่วยให้นักเรียนสามารถพัฒนาการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย เกิดความคิดสร้างสรรค์ มีการเคลื่อนไหวอย่างมีระเบียบแบบแผน มีความสนุกสนานในการเคลื่อนไหว และเป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งด้วยนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบดนตรี การฝึกเคลื่อนไหวร่างกายประกอบดนตรีสามารถทำได้อย่างหลากหลาย ขึ้นอยู่กับความคิดและจินตนาการของแต่ละคนนะคะ เด็กๆ คะ การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบดนตรี เด็กๆ อาจทำได้โดยการโยกตัว หรือผงกศีรษะ การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบดนตรีก็สามารถผงกศีรษะไปข้างหน้าได้ เงยศีรษะไปข้างหลัง แล้วก็ขยับเท้าไปมานะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบดนตรี นอกจากจะเคลื่อนไหวร่างกายประกอบดนตรีแล้ว เรายังสามารถทำท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบดนตรี ตามเนื้อหาในบทเพลงตามจินตนาการได้อีกด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ได้เตรียมเพลงสนุกๆมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกันเลยนะคะนักเรียน
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เการเคลื่อนไหวร่างกายช่วยให้มีการพัฒนาส่วนต่างๆของร่างกาย และเมื่อนำมาประกอบกับดนตรียังสามารถสร้างจินตนาการท่าทางได้ แล้วเด็กๆก็สามารถที่จะไปหาเพลงเพิ่มเติมทำให้เพื่อให้ร่างกายของนักเรียนแข็งแรง และเด็กๆยังกล้าแสดงออกอีกด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็อยากจะบอกนักเรียนว่าเต้นไม่เก่งไม่เป็นไรนะคะ แต่เด็กๆก็ไปฝึกเต้น นักเรียนก็จะมีความสามารถนะคะ และเต้นได้เก่งนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ